มาเลยมาเลยค่ะ พวกเรามาแนะนำตัวก่อนนะคะ ตัวนี้ชื่อแคนดี้นะคะ แคนดี้มีตัวสีขาวเยอะหน่อยนะคะแคนดี้นะคะตัวนี้ชาโค ตัวนี้ชาโคนะครับ ชาโคนะครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นน้องเล็กนะคะ ชื่อน้องเบฟค่ะ น้องเบฟนะคะอ่ะบอกมาสิใครโซนที่สุดเนี่ย บอกมาสิใครโซนที่สุดจ๊ะ บอกป้าป้าเขาหน่อย บอกลุงป้าน้าอาเขาหน่อย ใครโซนที่สุดเนี่ย ใครโซนที่สุดเนี่ย น้องเบฟใช่ไหม น้องเบฟไม่โซนเนาะ อันนี้นะ อันนี้นะ ดื้อที่สุดเลย ตัวนี้นะ ดื้อที่สุดเลยนะ ขี้ออกนอกกระบะทรายนะคะ ตัวนี้นะ สร้างงานให้แม่ได้ทำตลอดเลย นี่หนูชื่อชาโคครับอ่าตัวนี้ชื่อแคนดี้นะคะ แคนดี้ข้างหลังจะขาวกว่านะคะ แคนดี้กับเบบคล้ายกัน นี่แคนดี้ก็น่ารักนะคะซนมากไหมลูกอ่ะตัวไหนซนบอกแม่มาสิเดี๋ยวแม่ตีตูดปั๊บปั๊บปั๊บตัวนี้ซนใช่ไหมอ่ะเบบเบบมานี่จ้า มาเลย มาเลยจับปูใส่กระด้งนะคะ ดูซิดูซิ ดูซินี่อืมอืม ตัวนี้นะ ขี้นอกกระบะนะ สร้างงานให้แม่ได้ทำตลอดเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะอ่ะสองตัวนี้ก็ชอบตีกันนะคะ ชอบเล่นกันนะคะ นี่นะคะ นะคะ หนูชื่อเบฟกับแคนดี้นะคะ หนูเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงนะคะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยนะคะ ดูสิ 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 ดูสิอ่าดูสิ ดูสิ มองกล้อง มองกล้องอ๋อ จะมองกล้อง มองกล้อง มองกล้อง จับปูใส่กระด้งเนี่ย นี่ นี่ นี่แน่ หนูได้เดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะคะ อายุหนูนะคะ นี่แคนดี้อันนี้เบฟอ่ะแคนดี้ อันนี้ชาโค ชาโค ชาโคสูเชฟ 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 หน้าตาน่ารักนะ อืมสูเชฟเลย ขี้ออกนอกกระบะนะ สร้างงานให้แม่ได้ทำเนี่ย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  อันนี้แคนดี้ใช่ไหมไอ้แคนดี้แคนดี้ แนะนำตัวหน่อยแคนดี้แคนดี้ หนูตัวโตแล้วนะคะ หนูตัวโตแล้วนะคะ หนูเป็นเด็กดีนะคะ ดูซิหนูสวยไหม หนูสวยนะคะ อ่า หนูสวย หนูสวย นะคะอ่ะเบบเบบเบบมานี่หน่อย โอเคนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ มันเขี้ยว มันเขี้ยว มันเขี้ยวฮะอย่างกระโดดลูกลิงจับปูใส่กระด้งนะทุกวันเนี่ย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 อ่าไปเลยไป ไป